นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิ ธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ เจ้าแม่นาคีอมรเอ้ย ลูกมาขอโชคขอลาภบวงสรวงทำพิธีบูชา ที่เจ้าแม่สถิตณแห่งนี้ล่ะขอโชคขอลาภหน่อยเด้อเจ้าแม่อมรเอ้ย ขอเพิ่งใบบุญบารมีขอเงินขอทอง ไหลมาเทมาเด้อเจ้าแม่ให้ลูกให้หลานเด้อ FC ทุกท่านและพี่น้องที่เข้ามาชมเด้อ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมโนสานังพุทโธภะคะวาติสวาคาโต ภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนายโกปัจจัตตังเวทิตโพวินโยหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสายุคานิอัตถะปุริสาบุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโย ทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ สาธุสาธุสาธุ <coughs> พี่น้อง บางอันเขาเจ้าเห็น538อยู่หม่องนี้ว่าบ่เอาเด้อ เจ้าแม่ว่าซั่น538บ่เอาว่าซั่นให้ตัวใหม่แหน่ว่าซั่นอีกผู้หนึ่งมาเห็น13พี่น้อง อยู่ตรงนี้ พี่น้องเห็นตัวใดพี่น้องเบิ่งเอาเด้อนี่ เจ้าแม่เพิ่นให้โชคให้ลาภ อีกผู้หนึ่งมาว่าเห็น13 538บ่เอาเจ้าแม่ว่าซั่น เจ้าแม่อมรเอ้ยว่าซั่นนาคีอมรครับ ผู้หนึ่งมาเมืองว่าเห็น13พี่น้องให้โชคให้ลาภแคปหน้าจอเมืองเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นก็ทำพิธีบูชาเจ้าแม่ นิมนต์เพิ่นมาอยู่นี่เพราะว่า ศาลาที่เพิ่นอยู่ กำลังก่อสร้างเฮ็ดศาลาปฏิบัติธรรมครับราคา 1.5 ล้าน บาทก็เลยนิมนต์เพิ่นมาอยู่นี่ล่ะ บาทเพิ่นก็มาสถิตอยู่นี่ล่ะครับผม อันผู้หนึ่งเพิ่นเห็น538ว่าบ่เอาแล้วมันออกแล้วเนาะงวดบ่หันเนาะ
เออ
นี่คุณแม่มาเบิ่งนี่
ข่อยบ่ได้มานำหมู่
538ว่าออกอยู่นี้
เออ
บาทเพิ่นว่าบ่เอา538อีกผู้หนึ่งมาเบิ่งเห็น13ว่าซั่น
ติ
คือเพิ่นสิเห็นคือข่อยบ่ว่าซั่นเจ้ามาเบิ่งดูล่ะเห็นตัวใดมาเบิ่งนี่
ไปเบิ่งดูล่ะตาดีๆแม่บ่เห็นหุ่ง
ที่บ่เห็นหุ่งบ่
บ่ ให้ลูกเบิ่งสู้เบิ่งได้จัก
จ้า
ตัวเท่าใด
จ้าบอกเข้าไปเบิ่งมาอีหลาได้เห็นตัวใด เข้าไปเบิ่งเลย
เบิ่งหัวเบิ่งหางเพิ่นแหน่
นั่งนึง เห็นตัวใดอยู่หั่นเบิ่งใกล้ๆก็ได้
เอาโทรศัพท์มือแยงเบิ่ง
เห็นตัวใด
ตาดีๆเนาะ
งานเล็กน้อยมันตาดี
อืม โอ้มันเฒ่าแล้วมัน
เบิ่งให้แหน่
ไปยัง
บูชา
ถอดแค่เกลือ
เบิ่งดีๆรถทายเบิ่งดีๆ
หนูก็เห็น37
ตัวเห็น37บ่อีหล่ะ
ค่ะ
โอ้
เฮ้ยออกไปแล้วค่ะ
อีหล่านี่เห็น37ครับพี่น้อง
นี่ค่ะ37อยู่นี่
โอ้เห็น37แม่นบ่ โอ้พากันมาแต่ไสเนาะคุณแม่
โอ้ยมันไปใกล้ๆนี่
โอ้แต่ใกล้ๆนี่ติโอ้ยหลาน้อยเห็น37บัดนี้ โอ
เอาเจ้าเบิ่ง
้ ครับเอาเบิ่งเด้อพี่น้อง
ตัวใดตาดีๆ
ครับ นาคีอมรเอ้ย เห็น37ว่าซั่น ครับเอา สันเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอไว้ครับผมครับผมก็จบละ
ถอดกันเนาะมันคือสามเนาะ
คลิปสั้นๆไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะขอบคุณทุกท่านที่รับชม แล้วก็ จังใดก็ขอฝาก ติดตาม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ในเด้อพี่น้องเด้อไม่หมูมีพวกก็ติดตามบุญผลา พาโชคในเด้อครับผม บุญผลาสายบุญครับ สวัสดีครับ